สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมาพร้อมกับสายฝนนะคะ แล้วก็หัวข้อของเราวันนี้ก็คือ รักแท้ครั้งถัดไปของคุณ เขาเป็นใคร มีสองกองให้เลือกนะคะ เป็นกระต่ายน้อย กองที่หนึ่งถือรูปปลากองที่สองถือถุงเงินถุงทอง ถ้าเลือกได้แล้วก็มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งอันดับแรกเขาน่าจะเป็นคนที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณ ต่างถิ่นต่างชาติแดนไกล ต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้ หรือมีความที่แตกต่างทางอายุด้วยก็ได้ แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีจิตใจที่เมตตาธรรม เป็นคนที่มากด้วยบารมี มากด้วยสติปัญญา น่าจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่สูง แล้วน่าจะเป็นคนที่โชคชะตาฟ้าลิขิตได้ขีดเขียนกำหนดเอาไว้แล้วว่าคุณจะต้องได้มาพบมาเจอกันมารักกัน ก็คือคุณนั้นจะได้ครองคู่ ได้สมหวังกับรักครั้งนี้แล้วถึงเวลาแล้วที่คุณรอคอย ที่ใกล้เข้ามาแล้วในชีวิตของคุณ อาจจะด้วยบุญกุศล ที่คุณอาจจะเคยทำร่วมสร้างกันมาในอดีตชาติก่อนเก่าที่เขาจะกลับมา เป็นรักแท้ของคุณ แล้วก็จะเป็นรักที่แบบมั่นคง แล้วก็จะถาวรตลอดไปแล้ว เป็นรักที่จะซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกัน เป็นรักที่มากด้วยบารมี เป็นรักที่โชคชะตาฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานมาให้กับคุณและเขา ที่ชีวิตคุณกับเขาต่อไป จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา เหมือนว่าโชคชะตารักของคุณแบบจะได้ในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มาพร้อมกับความสำเร็จสมหวัง มาพร้อมกับการที่จะมาสร้างครอบครัวร่วมกันกับคุณแล้ว แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมา น่าจะมีลูกติดมาก็ได้ อาจจะเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคม น่าจะเป็นคนที่แบบรักเกียรติรักศักดิ์ศรี มีความเป็นผู้นำสูง แล้วก็เหมาะสมที่จะมาเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกทั้งคู่ เป็นคู่ที่มากด้วยบารมี เป็นคู่ที่เทวดานางฟ้า ท่านสร้างมาคู่กัน น่าจะเป็นคู่จากอดีตชาติที่เขาจะกลับมา ที่คุณตอนนี้อาจจะเชื่อมโยงพลังงานกันเอาไว้แล้ว แล้วก็ถึงเวลาแล้ว ที่คุณจะได้ครองคู่อยู่ร่วมสร้างกันอีกในภพชาตินี้ เหมือน จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาก็คือกงล้อโชคชะตา มาพร้อมกับ เป็นของขวัญ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจของคุณอย่างแน่นอน ก็คือเป็นรักที่ถูกต้องถูกทำนองคลองธรรมเป็นรักที่ คุณจะต้องมีการปรับเปลี่ยนขยายหรือว่าอาจจะได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ด้วยกันก็ได้ เป็นความรักที่ ถึงเวลาฟ้าเปิดทางให้กับคุณและเขาแล้ว ที่คุณจะต้องรู้จักวิธีที่จะรักษากันเอาไว้ได้ให้มันเป็นมั่นคงได้ ด้วยความรักที่คุณเป็นคนที่แบบชอบปกป้องดูแลใส่ใจในคนรัก เป็นรักที่จะเป็นความมั่นคงถาวรได้อย่างแน่นอน ที่คุณไม่แบบไม่มีอะไรที่ติดขัดแล้วในความรักของคุณที่คุณจะได้พบได้เจอในไวๆนี้ ที่เขาจะเข้ามาชีวิตของคุณ ถ้าคุณนั้นมีคู่คนรักที่คุณรู้สึกได้ก็แปลว่าคนนั้น ที่เป็นคู่รักของคุณ ที่ความรักของคุณจะเป็นอะไรที่แบบหมุนเวียนเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้ว เหมือนสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาชีวิตของคุณ ก็คือจะไม่มีอะไรติดขัดแล้ว ก็คือชีวิตจะราบรื่น แล้วคุณจะเป็นคู่ที่แบบโปรดปรานกันที่สุด เป็นคู่ที่ถูกคอถูกใจเข้าขากันได้ แล้วก็เป็นรักที่บุญกุศลหนุนนำผลักดันคุณและเขา ให้มีชีวิตที่เพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์แบบในสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาอย่างแน่นอน ที่คุณจะได้พบได้เจอ หรือบางคนก็ได้พบได้เจอกันแล้ว แต่อาจจะแค่แบบรอเวลา เขาน่าจะอยู่ห่างไกลหรืออาจจะไปทำงานต่างถิ่นต่างที่ต่างชาติก็ได้ ที่เขาจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ เพราะว่าถึงเวลาแล้วที่ คุณจะได้พบได้ครองคู่อยู่ร่วมสร้างกันอีกในภพชาตินี้ ที่จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังอย่างมีสติแล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เขาน่าจะเป็นคนที่ รักอิสระ น่าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอม ให้ใครหรือมีอัตตาอีโก้ในตัวตนมาก แต่ว่า เขาจะมายอมให้กับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เขาจะยอมได้ ที่เขา กับคุณอาจจะเคยรู้จักกันแล้ว แต่ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนเป็นธรรมต่อกัน ที่ก่อนหน้านั้น ที่เขาจะกลับมาให้ความชัดเจนเป็นธรรมกับคุณแล้ว ที่เขาน่าจะเป็นคนที่ ดูอาจจะมีความเป็นเด็กเอาแต่ใจ แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ ดีมีเมตตา น่าจะเป็นคนที่ มีพลังแรงใจอยู่เสมอ อาจจะด้วยคุณและเขาอาจจะเคยส่งพลังแรงใจให้กันและกัน ให้เขานั้น ได้ก้าวข้ามผ่าน สิ่งที่ไม่ดีที่ ทำให้เขารู้สึกถึงหนทางออกของชีวิตได้แล้วที่เขา จะกล้าลองกล้าตัดสินใจที่จะเข้ามารับรัก ให้ความชัดเจนเป็นธรรมกับคุณแล้วที่เขาจะยอม ลดอัตตาอีโก้ของตัวเองลงเพราะคุณเพราะเขา รู้แล้วว่าคุณนั้นเป็นคนที่เป็นคู่รักของเขา ที่เขาก็ต่างคนก็ต่างรอคอยรักแท้ที่ตามหามาแสนนาน ที่เขา อาจจะไปทำตาม ความฝันของตัวเองให้สำเร็จก่อนก่อนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณก็ได้ หรือรักนี้อาจจะเกิดจากพลังแรงใจ ในการที่คุณวาดฝันจินตนาการเอาไว้ว่าคุณอยากได้คนแบบไหน คุณต้องการรักแบบไหน เขาก็จะเข้ามาในแบบที่คุณต้องการปรารถนาก็คือ เป็นรักที่แบบต้องให้อิสระในตัวกันและกันได้คิดได้ตัดสินใจได้ไตร่ตรอง เขาอาจจะเป็นคนที่ ชอบความอิสระ ไม่ชอบบีบบังคับ อาจจะต้องให้เขาแบบ ตัดสินใจ ให้เขาไปแบบวิเคราะห์แยกแยะ หาเหตุและผลหาความเป็นจริงได้ว่า คุณนั้นเป็นคู่ของเขาจริงหรือเปล่า เขาอาจจะไม่ค่อยแบบมั่นใจในตอนแรกก็ได้ เพราะว่าด้วยความที่ห่างไกลกัน หรือมีความที่แตกต่างห่างไกลกันเกินจนที่เขาไม่สามารถที่จะคิดว่ามันจะเป็นจริงเป็นจังได้ก่อนหน้านี้ ที่กลับมาครั้งนี้เขาจะมาให้ความชัดเจนเป็นธรรมกับคุณ น่าจะเป็นคนที่ คุณมีใจให้กันและกันอยู่ตอนนี้ที่ต่างคนก็ต่างแบบรอคอยเวลา แล้วน่าจะถึงเวลาแล้วที่เขาจะมาเริ่มต้น ขอคุณเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่คุณนั้นจะต้อง ลดอัตราอีโก้ของตัวเองลงทั้งคู่ เพราะว่ามันมีความที่แตกต่างห่างไกลกัน คุณจะต้อง มีพลังงานการ คิดดีคิดบวกหรือจินตนาการวาดฝันเอาไว้ ให้เป็นรัก ที่ในรูปแบบที่คุณต้องการปรารถนา คุณจะต้อง อย่าเพิ่งหมดสิ้นความหวังพลังแรงใจ คุณต้อง กล้าลองกล้าตัดสินใจในความรักครั้งนี้ด้วย ที่คุณจะต้องซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อหัวใจของตัวเองว่าคุณนั้นต้องการ แล้วก็รอเขาได้อย่างใจเย็นใจดี แล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดมาก คาดหวัง แม้หนทางรักแบบยังไม่ได้ดังใจหวังในตอนนี้ แต่ทุกอย่าง คุณสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ เลือกได้ แค่คุณจะต้อง เปิดใจให้กว้างๆกับความรักครั้งนี้ ที่คุณอาจจะต้องค่อยๆเรียนรู้พัฒนากันไปอย่างช้าๆ แล้วมันจะเป็นอะไรที่เติบโตและสวยงามมั่นคง แล้วความรักครั้งนี้มันอยู่ที่ คุณอาจจะแบบมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันมา นานแล้ว จนรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะตัดใจไปจากกันได้ ที่เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณ มันก็อยู่ที่พลังงานที่คุณนั้นส่งไปให้กับคนรักได้รับรู้ ว่าคุณนั้นก็รอคอยการกลับมาของเขาอยู่ก็ได้ น่าจะเป็นคนที่ เป็นความหวังใหม่ของคุณที่ไม่ใช่คนเก่าคนเดิมๆที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียใจ แต่อาจจะเป็นการที่ต่างฝ่ายก็ต่างรอคอย ความชัดเจน นี่ก็อาจจะเป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่สามารถเอาไปตัดสินชีวิตของใครได้ รับฟังมีสติ แล้วก็คิดดีคิดบวกเข้าไว้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ